สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาทได้เข้าร่วมการคัดเลือกเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปี 2568 โดยได้มีการขับเคลื่อนองค์กรดังนี้ ในปี 2568 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาทหรือเรียกโดยย่อว่าสำนักงานสกรประจำจังหวัดชัยนาทมีแนวคิดร่วมกันขับเคลื่อนสำนักงานสกรประจำจังหวัดชัยนาทให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นอย่างยั่งยืน โดยยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย และคุณธรรม 5 ประการประกอบด้วย พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญูโดยได้ร่วมกันกำหนดเป้าหมายจากปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ ที่สอดคล้องกับหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้บุคลากรและผู้เรียน ผู้รับบริการของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดชัยนาท ยึดถือปฏิบัตินำคุณธรรมเป้าหมายเป็นกติการ่วมกันเพื่อให้คุณธรรมนำการพัฒนาก้าวไปสู่เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ และเป็นส่วนหนึ่งของสังคมคุณธรรมที่น่าอยู่และยั่งยืน โดยกำหนดเป้าหมายเชิงคุณธรรมอาทิ บุคลากรยึดมั่นในความซื่อสัตย์ ลดปัญหาในการทุจริตภายในองค์กร ประชาชนมีความเชื่อมั่น และพึงพอใจต่อการให้บริการ จนส่งผลให้องค์กรได้รับการยอมรับเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบระดับจังหวัดอย่างต่อเนื่องโดยได้มีการดำเนินการขับเคลื่อนของสำนักงานสกรประจำจังหวัดชัยนาทดังนี้ สำนักงานสกรประจำจังหวัดชัยนาทได้มีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันภายในองค์กร มีการกำหนดเป้าหมายจากปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมสำนักงานสกรประจำจังหวัดชัยนาทประจำปี 2568 มีผลสำเร็จของการดำเนินงานตามเป้าหมายของแผนการดำเนินงาน โดยสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดชัยนาทร่วมมือผนึกกำลังตามแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมสำนักงานสกรประจำจังหวัดชัยนาทประจำปี 2568 มีผลสำเร็จของการดำเนินงานตามเป้าหมายของแผนการดำเนินงาน โดยสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดชัยนาทร่วมมือผนึกกำลังตามแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมสำนักงานสกรประจำจังหวัดชัยนาทประจำปีงบประมาณ 2568 สร้างจิตสำนึกต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยการร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ส่งเสริมให้บุคลากรในสังกัดยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงาน เพื่อให้เกิดความสำเร็จและมีความสุขได้ สนับสนุนให้บุคลากรในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง อาทิ ร่วมทำบุญตักบาตรตามโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม ส่งต่อตัวอย่างที่ดีสู่ผู้เรียนและผู้รับบริการ ผ่านกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้บุคลากรในสังกัดมีส่วนร่วมในการประหยัดพลังงานและการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์ มีมาตรการประหยัดพลังงาน โดยการแต่งตั้งคณะทำงานลดการใช้พลังงานของสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดชัยนาทและสถานศึกษาในสังกัด กำหนดนโยบายลดใช้พลังงาน กำหนดแผนปฏิบัติการพร้อมทั้งมาตรการ จนส่งผลให้มีการลดค่าใช้จ่ายในการใช้พลังงานของหน่วยงานอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งจัดกิจกรรมกระตุ้นเตือนให้กับผู้เรียนและผู้รับบริการเห็นความสำคัญผ่านกิจกรรมของสถานศึกษา มีผลการประเมินหรือรายงานผลการดำเนินงาน มีการปรับปรุงพัฒนา มีการดำเนินงาน มีผลสำเร็จเพิ่มมากขึ้น ได้มีการประเมินผลความพึงพอใจ ด้านการส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมเรียนรู้ของสถานศึกษา เป็นประจำทุกเดือน มีการสรุปภาพรวมแล้วนำเสนอต่อที่ประชุมประจำเดือนของบุคลากรในสังกัด เพื่อปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาให้งานมีผลสำเร็จเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในองค์กรในทางที่ดีขึ้น มีการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรและหน่วยงานที่มีคุณธรรมหรือทำความดีจนเป็นแบบอย่างได้ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดชัยนาท มีการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรและหน่วยงานที่มีคุณธรรมหรือทำความดีจนเป็นแบบอย่างได้ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดชัยนาท มีการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรในสังกัด เพื่อสร้างแรงจูงใจและส่งเสริมให้เกิดการจัดและสนับสนุน การส่งเสริมการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ รางวัลครูดีในดวงใจ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดชัยนาท ประจำปี 2568 และได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภาคีเครือข่าย มอบเกียรติบัตรของคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ มีผลการประเมินองค์กร ประจำปี 2567 ระดับคุณธรรมต้นแบบสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาท ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรในสังกัด ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ต่อการศึกษาจังหวัดชัยนาท อีกทั้งเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติภายในองค์กร และภายนอกองค์กร ผ่านช่องทางการสื่อสารต่างๆของหน่วยงาน ผลสำเร็จของการดำเนินงานตามเป้าหมายของแผนการดำเนินงานสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดชัยนาทได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการตามแผนการดำเนินงานทำให้องค์กรมีบรรยากาศหรือสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรมและบุคลากรมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น มีการรวบรวมองค์ความรู้หรือผลสำเร็จการดำเนินกิจกรรมตามแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดชัยนาทได้ดำเนินการรวบรวมองค์ความรู้ตามโครงการกิจกรรมที่กำหนดไว้ดังนี้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาทั้ง 8 แห่งและบุคลากรในสังกัดดำเนินการสร้างแพลตฟอร์มระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนนักศึกษาสกร.ดังนี้ พัฒนาแพลตฟอร์มสกร.ระดับอำเภอวัดสิงห์วัดสิงห์ Learner สกร.ระดับอำเภอหนองมะโมงเรื่อง NM Smart Model สกร.ระดับอำเภอสัพยาเรื่องสัพยา Smart Learning เป็นต้น มีขีดความสามารถในการเผยแพร่เอกสารองค์ความรู้ มีผลสำเร็จการดำเนินกิจกรรม และมีความพร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับองค์กรอื่น สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาท มีการเผยแพร่องค์ความรู้ผลสำเร็จของงาน โดยสถานศึกษาในสังกัดทั้ง 8 แห่ง ผ่านสื่อช่องทางต่างๆ เช่น Facebook เว็บไซต์ของสถานศึกษา ดำเนินการเผยแพร่องค์ความรู้ของแพลตฟอร์มการเรียนรู้ อีกทั้งสนับสนุนสถานศึกษาให้นักศึกษานำผลงานเข้าประกวดจนได้รับรางวัลระดับภาคและระดับประเทศ ความสำเร็จในการดำเนินการองค์กรคุณธรรมของสกร.ประจำจังหวัดชัยนาท โดยสถานศึกษา ส่งต่อความรู้ต่อผู้รับผู้เรียน และผู้รับบริการผ่านการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของสถานศึกษาในสังกัด ความพร้อมในการเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับองค์กรอื่นๆ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดชัยนาทโดยสถานศึกษามีหน่วยงานจากองค์กรต่างๆ เข้ามาศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ของสถานศึกษาในสังกัด อีกทั้งบุคลากรในสังกัด เป็นวิทยากรให้ความรู้กับหน่วยงานในองค์กรอื่นๆ อย่างต่อเนื่อง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยนาทได้กำหนดวิสัยทัศน์ด้านคุณธรรมในปี 2568 ขององค์กรดังนี้ วิสัยทัศน์ด้านคุณธรรม เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่ขับเคลื่อนด้วยคุณธรรม โปร่งใส บริการด้วยใจ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนชัยนาท